รถเล่าคันบ่เหยียบเลยบ่ไปเลยเด้
เนี่ยรถไปเหยียบมันก็สิไปบ่เนาะ
อุ้ยเจ้า
มันยังบัดนี้
ฮะ
มันยัง
ถ่ายคลิปแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอา FC เขากินฮอดเจ๊แฟงเนาะถ่ายแม่งเจ๊แฟงแล้ว
คิดถึงทุกคนเหมือนกัน เดี๋ยวสีลงคลิปอยู่เด้อ เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน มีเจ้าสัวมาเล่นด้วย
โอ้ ไปไสนี่
เจ้าสัว
<laughs> เจ้าสัว โอ้ยไปอาลาดด้วยเมียโอ้ยเซเว่นเราเปิดนะเซเว่นน่ะปตท.ใหญ่แม่
ใครจะพิมพ์
ฮะวันนี้เราทำขนมปุ้นนะครับอุ้ยขนมปุ้นมาสั่น
ทำขนมจีน
วันนี้ทำขนมจีนมาสู่ทีมงานนะทุกคน
นี่ทีมงานอะไร ตอนนี้เราอยู่ทีมงานอะไรคะ
ทีมงานเจ๊แฟง
ไม่ใช่ทีมงานเสียบัวใช่ไหม
บอเสียบทได้ออกแล้ว
ขนมจีน
ขนมจีนครับ
เอาปิดไว้ แล้วก็ทำเองกับมือนะคะ
ทำเองครับทำเอง
ทำแต่เช้าๆเลยโคตรเหนื่อยเลย
แมนครับมันนี่เจ๊แฟงเฮ็ดขนมจีนมาสู่หมู่กินครับ
ขนมจีนน้ำปลากระป๋อง
น้ำยาป่าปลากระป๋อง
โอเค เป็ดลูกชิ้นก็มีระดับด้วย
นี่
เราซื้อที่ห้างนะคะ ห้างโลตัสเลย
เฮาบ่ได้ซื้อของถูกตามตลาดทั่วไป
ไม่เราไม่เอาของตลาด
<laughs>
<laughs> ก็โอเค
เออนี่
เดี๋ยวตอนนั้นเขากลับไปบอแล้วพี่น้อง
เฮาบ่ไปรับหมู่เพิ่นมากินข้าวพี่รถบ่
จังหวะ
เฮ้ยสิไปพุ่น
ไปพูดละ
ไปพุ่นแล้วเนาะ
มันค่อยมีหงมีหยัง
มัดไว้อันขี้เงียมสิเขาเฮาบ่มีฝาหม้อนะครับเฮาก็เลยเอานี่อัดกรอกใส่ถุงมาสิบ่ได้ซี้เด้พี่น้องนี่เจ๊แฟงเฮ็ดเองกับมือว่าซั่น
ก็อาหารภัตตาคารเอาไปซื้ออยู่ห้างพูนละ
บอกเลยมื้อนี้อร่อยเลียมือนะทุกคนอันนี้งานเหมาเจ๊แฟงจักไรนี่
4 ไร่ค่ะ
4 ไร่ทมหมดไปกี่ร้อยเที่ยวแล้ว
งานแบกจะ700เที่ยวแล้ว
4 ไร่บ่นี่
เกือบสี่
แม่มันคือหลายแท้วะ
ลายบ่
หลายแล้วเนาะ
ว่าแม่นเขาเจ้าตัวเฮาติไอ้
จักแล้วหมู่เจ้าตัวพากันมาวัดเสื้อเว่แหมแม่นว่าซั่น
บ่ได้เฮาต้องปรับระดับลงอีก ก็ดีอยู่เจ้าของที่ก็พูดง่ายอยู่เจ้าของที่ก็อยู่กรุงเทพ
แล้วผู้ใดมาหาอยู่นี่บ่แม่นเจ้าของที่บ่ที่เราถ่ายรูปมึง
อันพ่อตา
ฮะบ่แม่นผู้สาวที่มาหาเจ้านั่นแหมโอ้เพี้ยนบ่
อ๋อ เพี้ยน
โอ้นึกว่าเจ้าของที่หม้องนี้
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว FC ก็ได้เจอ
โอ้คักเลย
เพื่อนรักเลยเพื่อนสนิทเลยสวย
สวยว่าซั่น
สวยแบบดารากับบ่ปานพี่น้องเอ้ย
คักอยู่ดอก เดี๋ยวเราไปกินข้าวอยู่บ่พุ่นเนาะ
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรับคนขับคนหยังมาเดี๋ยวไปพุ่นกินข้าวพุ่นล่ะ
ไปพูดพันตัว
เดี๋ยวถ้าเอากับข้าวแม่นเพิ่นมาส่งก่อนบ่นี่
ทาลาบ
หาลาบ
ขนมเสียนแล้วก็ลาบผู้บ่มักขนมเสียนก็มี
อู้รถผู้ใดขี่ขวมมานี่วะ
รถไถบาย มันเป็นรถเสียบดบ่รถเกียรบ่เดอบ่
แม่งลุมมือ เออสงสัยป่ะ
เกียรเดอ
อู้ผีบ้านี่ขี้ขวมไม่ช่วยทีบช่วยเดียดแน่เนาะแกเอามาเกตนี่บ่มื้อเช้านี่
ลงขายไป
ขายแล้ว
ขายแล้วนะคะโอ้
ยังบ่ทันขายลงขายแล้วแต่บ่ทันได้ขาย
ดิ
เออ FC เอ้ยผู้ใดอยากได้รถเกียรมาซื้อซอยเจ๊แฟงให้เด้อว่าซั่น
ขายรถเกียรพี่น้องบ่มีเงินใส่แล้ว
เอาเงินได้แล้ว <laughs> ทุกข์ยากปากหมอง
ทุกยากแล้วมาซื้อรถเกียรให้แน่
เจ๊แฟงขายรถเกียรเด้อครับเด้อเว้าถึกใจเจ๊แฟงลดให้อีก 280,000 ต่อรองว่าซั่น
ใช่
ถ้าอุ้มไก่มานำต่อรองลดให้อีกว่าซั่นถ้าเอาไก่มาสู่ต้มกินนะ
ไปเฮาไอ้
ฮะ
ไป
นี่เอาไปถามเขากันเด้อ เขาสิมาส่งยามใดหรือเขาไปส่งพุ่นบ่
บ่ส่งนี่ล่ะสันไปเฮา เพราะว่าป้าออกจากรถมาดอก
โอ้
ประมาณจากไอ้ตาว่าจะเกี่ยวออก
อู้มันกาบ่ถือเนาะมันหลายปานนี้เนาะข้อยเคยสิกาถือบ่ เบิดไปประมาณ700กว่าเที่ยวแล้ว
พันกว่าบาทพันกว่าพุ่นล่ะ
พันกว่าแล้ว เพราะว่าใส่แบกมาเด้มันใส่ได้หลายเนาะ มันก็สิเสริมทั้งนี้ก็เสริมเทิงๆอีกจักหน่อยหม้องลุ่มๆต่ำๆนี่เราก็เทชั้นหนึ่งไปก่อนบ่
นี่ละซ้ำนี่ละ เอาตาม งบมันละ ถ้าในนั้นเป็นใจดีก็
รถ เอาผู้ใดนี่ ลาบบ่นี่
ใช่ค่ะเขาเอาลาบมาส่ง
โอ้ลาบ <coughs> เอ้ย อู้เขาเอาลาบมาส่งครับพุ่นน่ะ พอดีตื่นเช้าขึ้นมาเราก็เลยทำน้ำยาขนมจีน มาสู่ทีมงานนะครับ <coughs>
เดี๋ยวค่อยไล่กันเดี๋ยวไปจ่ายคุณละ
พูดนะ
ว่าอย่าปากแห้งเขาจะคงว่าแซง
<laughs> เส้นอีกต่างหาก <laughs> โอ้ยอย่าปากเขาสิหัวเขาเส้นเนี่ยว่าดังไร
จะบอกในคลิปเพิ่นก็รู้แล้วแหละ
แม่นดีโอ้ยห้ามเอ้ยเขาเลยหูซ้ำว่าเอาเส้นกับเขา โอ้เสียของ
บ่สวงบ่สวง
ง่ายมาหอดบ่อแล้วครับ ร้านกินข้าวกินน้ำมาพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ย พอสิหาข้าวสู้กินพี่น้อง เจ้ามาเบิ่ง หมองจอดมอเตอร์ไซค์ไป อันนี้มันขี่ได้อยู่บ่นี่เอ้ยสิบ่ มันขี่ได้อยู่นี่ โอ้หมองจอดไป โอ้ ได้ละมัน โอ้ อยู่บ้านเขาเจ้าก็ซื้อ800นี่ขายบ่นี่ โอ้ โอ้ อันนี้ฮะเธอบ่มีหม่องพิงเองไหนนี่แข้งไว้เลยบ่ โอ้ โหนะแม่มนี่ เอาสู้กันกินครับ แม่มอยู่ในป่าไปรถขายของก็ยังมาหาพ่ออยู่ไหม
นั่นได้ยินเสียงกันมา
อ๋อได้ยินเสียง
ก็20 บาท
คือจังถังแตกบ่
ครับผมโคตรเห็นมา
5 อัน 20หรือว่าอันละ
อันละ20 บาท
ก็ว่า
เอางานวะหาว่ากันวะ
โอ้บ่พูดอะไรทีมงาน
ซื้อซอยเพิ่น
เออซื้อก็ซื้อวะ
เพิ่นอุตส่าห์มาหอดบ่อดินเนาะ
10 ก้อน
โอ้ยบ่ละ มาเด้อมาซื้อเองเด้อ
ผู้ใดอยากก็ซื้อเอาเองเด้อ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยห้ามดื่มเกินมาละ2 ขวดถ้าไม่มีตังค์
สายแบกครับ กินข้าวกินน้ำแล้วกันลุยกันต่อพี่น้อง <coughs> โอ้ยไม่ได้ตัวรถแต่ว่า อู้ค่าจอดไหม เฮ็ดดี โอ้ขอบซ้ายกันนี่แน่นอนครับ จานกบ ข่อยไปย่างไปดอกข่อยฮ้อน ไปอยู่พี่ละ อู้แดดคักเลยพี่น้องเอ้ย อู้เบิ่งขอบสระแกไหมครับสแน็คแจ็คแห้งอ่ะ ออกไปแล้ว2 3 3 4คันนะครับเล่นอยู่ประมาณ6 7คันนี่แหละ กินเขาแล้วก็ลุยกันต่อครับ ฮ้อนครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องก็เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับก็มาหาอยู่หาเล่นน้ำทีมงานเพิ่นนี่แหละ เราว่ากันใหม่คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ